แม่ปกติแม่ติดเล็บเราไม่เอาออกไงอะ
นี่เหรอป่ะ
โอ้โหอย่าไปออกที่ร้าน
ไม่มีร้านที่เอาออกแล้วอะตอนเนี้ย
พรุ่งนี้ไง
ไม่แล้วเวลาออกที่ร้านต้องออกยังไง
เขาห่อ
เออหรือเราต้องห่อ เอาไว้ที่ห่อไอ้นี่ได้ไหมอาหารนะพี่จุ๋ม ห่อเล็บนี่ไงมา เอาสำลีใส่แล้วก็ห่อเล็บเออ
หายแล้วก็ถุงไม่เห็นเลยเนี่ยตัวเทสของ ฉันแยกไว้แล้วอุตส่าห์แยกไว้แล้ว
859
ฟอยไม่มี
จุ๋มนี่หมูสามชั้นเหรอ
อะไรคะ
ก็อยากกินเข้าไป
เนี่ย
มันก็ต้องหมูอยู่แล้วแหละอันนั้นน่ะ หนังมันหมูขนาดนั้นนะแม่
ใส่ให้มันนี่เฉยๆค่ะมันหอม
ไม่จะกินหรอกงั้นแม่ก็กินเลยแต่หมูไขมันนั่นน่ะ
แม่ว่าไอ้นี่น้ำมันกระเด็นใส่นี่ดีกว่า
หรอ ฉันจะฆ่าเธอลี ฉันรอบปองเธอ ฉันเอาน้ำยาล้างเล็บหย่อนลงไปที่เธอนั่นแหละเธอไม่รู้ตัวหรอ
ฉันว่ามันกระเด็นนะ
โจเข้าใจปะ
ทำให้ชีวิตฉันสั้นไปเยอะเลย
นั่นแหละนั่นความตั้งใจของฉันจะเป็นลูกทรพีจะฆ่าเธอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเธอ
โอ๊ยเดี๋ยวติ๊กต็อก
มันบาปกรรมนะ
ดีแท็
เรื่องของเรื่องอะ
จะละ
มันแรปยังไงอะ
น้ำลายกระเด็นเหรอ
ไม่ใช่น้ำยากระเด็นใส่
มันหายไม่เจอนี่เก่ง
859 T
โอ้
12 9
ดิฉันกำลังทำหุ่นดีเดี๋ยวดิฉันจะเอ็กซ์ไซส์
9 12
แล้วก็หลับ
1 2 3 4 4
น้ำยาแบบล้างมันจะมีแบบจุ่มจุ่มแล้วพันแล้ว
หน้าร้อนนี่ทำผมแบบนี้มีความสุขมากนะ
ตรงนี้มีห้า สี่ตรงนี้มีห้า
กินอีกแล้ว
คนเรามนุษย์เกิดมาต้องกินค่ะ ใช่ไหมคะพี่เก่ง
ใช่ค่ะ
พี่เก่งก็ไม่ค่อยกินอะไรนะหุ่นก็ดี
เดี๋ยวแม่
ไม่เคยเห็นตอนกิน
เนาะ
กินไม่หยุด1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5อันนี้ขอรวมเลย5 12 คูณ 5
อยากเล่น AI เป็นนะ
12 คูณ 5 12 คูณ
เล่นไงไม่รู้
5 เท่ากับ
นี่มันดอกข้าวสารใช่ไหมที่ใส่อ่ะ
12
ไม่รู้จัก
คูณ 9 108ใส่เป็น100ก่อน 59 มีวาง
กำลังดูใน TikTok อยู่ว่า จะทำศัลยกรรมอะไรต่อดี อุ้ยขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญ
ราชการ อันนี้สี่
ก็เบียดเอากลับเข้ามาอยู่ดี
ก็อยากเห็นนะ ทุกคน ทำอะไรกันจ๊ะจะอาบน้ำแล้ว อยากกินอันนั้นแต่คันยิกเลยไม่ได้นะ ทำมูฮอนมา กับเหมียวพีซ จะ2 เดือนแล้ว แผลอย่างนี้เขาห้ามกินอาหารแสลง อยากอ่านคอมเมนต์มากเหรอ ระหว่างที่หนูทำเล็บเนี่ย เปิดยาสีฟันให้แม่ทั้งนิดได้ปะ
โอ๊ยเราต้องหยุดขายของไม่ใช่ขายของทุกวันเนาะคนดูบางทีเขาไม่ได้อยากดูเราขายของทุกวันแม่
จริงมาก
เออเงินถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แต่ไม่อยากขายของทุกวันเนาะ
จริงเหรอ แม่ไม่ได้ขายทุกวันนะ
คนเพิ่งได้ของมาด้วยซ้ำไม่ได้ขายทุกวันก็แย่แล้ว
วันนี้คนก็สั่งเยอะ
ก็ดีแล้วไง
ขอบคุณนะ ที่ทำให้กระจายได้ไวมาก ไม่เคยกินข้าวมืดๆเลยมาบ้านเขานี่ต้องกินข้าวเหมือนคนไม่เคยกินอะ
ที่บ้านอยู่ตื่นกันสายทำงานกลางคืนไง
อดอยากมาก ฮะ
ที่นี่เขาทำงานกลางคืนกันไง
ปกติแม่แบบ
เอากล้องหรือเอาเครื่องลูก
ไม่มองเลยนะ
เอาเครื่องไหมถ้าได้
ได้ค่ะ
จะได้ชัดหน่อย
โหอยากกินมากเลยแต่ไม่ได้
ใครอยากได้ยาสีฟันแม่ก็ไปตามที่ของแม่ได้เลยนะคะนะ แม่เขาโดเขากลับไปขายแล้วเนี่ยเขาขึ้นไลน์แล้ว
ใช่เดี๋ยวกลับไปขายแล้วทุกคนวันนี้นะขอบอก
เฮ้ยแอร์ไม่เย็นเลยพี่เก่ง
เลยวันนี้ ดึกดึกชอบมากเพราะคนไม่ค่อยเข้ามา แล้วเราก็ขายระเบิด แต่อย่าสั่งเยอะนะห้ามสั่งเกิน2 ชิ้นทุกอย่างนะ
อีนั่นน่าจะอยู่ตรงนี้
ตัวแทนก็อย่าโกรธล่ะ
เป็นกระถางนะ
เพราะเขาเรียกว่าการ
นี่
ไม่จ้างพรีเซนเตอร์ แล้วเขามาขายไม่แพงเลยนี่ ทำไมแขนเหลือแค่นี้ไม่รู้
จ้า
หน้าตาก็ค่อนข้างดีนะ
พี่จุ๋มหนู
หืม
ฉีกอันนี้ไม่ได้อ่ะเนี่ย
เอาออกแล้วก็
ไหน
ใส่อะไรต่อล่ะ จุ่มไม่เอาแล้ววะ
อะไรของหนู
นี่น่ะกลัว น้ำหนักขึ้น
TikTok มันจะปลิวนะคะ
เอาค่ะ
เดี๋ยวไว้นึงนะ
อยากอ่านอย่างเดียวว่าเขาคอมเมนต์ว่าอะไรมั่ง
แม่ลีกินไม่หยุดเลยค่ะ
วิ งั้นกินดีกว่า
บุ๋มยังไม่ทันมองเลยสับ
ไปแล้ว
ทำไมนะ มันเอามาจากไหนนะ
เขาฮิตอะไรเยลีก็มีนะนี่เขาฮิตอะไรเยลีก็มีนะดูดิ
เอาอันใหม่อันใหม่ อะไรหรอ
ลีคือใคร
คือใครอะ
ผู้หญิงที่ไม่มีวันตาย
มา
ไปเรื่อย ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมชีวิตหนูชอบถึงพูดจาอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยดูแม่หนูด้วย
อ่ะ
ดูแม่หนูด้วย
ยังไม่ครบเนาะ
ยังไม่ครบ
โอ้ย
ทรมานเหมือนกันเนาะเลยนะ
ในตู้เย็นมี
นี่อะไรนะ
ทุเรีย
ทุเรียน
น ผับพืบตอนเด็กๆอะเขามาจากโรงเรียนเขาทำไงนะวะผับพืบผับพืบผับขยับบิน
ใครกันวะ
ฝูงนกพิราบดำและเทาน่ารักจริง
หนูทำให้ดูอีกรอบได้ไหมคะ
อะไรนะ
หนูทำให้ดูอีกรอบได้ไหม
เรื่องอะไรวะเนี่ย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
มาจากโรงเรียนไงเพราะว่าเราอยู่อนุบาลนะผับพึบผับพึบผับขยับบินฝูงนกพิราบดำและเทาน่ารักจริงเป็นไงล่ะ
ไม่พอ อีกทีนึงอีกทบนึง
ฮะลูก
น่ารักค่ะ
น่ารักมากอุ้ย
น่ารัก
อะไรเข้าตาแม่แวบแวบแวบเหมือนหินเลยหินสีขาวลูก
น่ารัก อ๋อจ้าเอาเลยจ้า
ว่าขอกินทุเรียนอันนะ
มีเป็นลูกเลยเอาเป็นลูกไปเลยจ้า
เก่ง โอ้ยไม่เอาค่ะเอาผู้อุ้ย คนที่จ้างก็อย่าว่านะ นิ่มไหมถ้าแข็งไม่เอานะ
ไหนคุณหญิง
ทุเรียนนิ่มไหม
นิ่ม
อันนี้กินไม่ได้แน่นอนเลย ทุกคนค่ะ
เราโคตรอร่อย
ฮะ
เราโคตรอร่อย
อร่อยเหรอ
เออหนูทำเองโซแซบ
อะไร
ยำ
มันไม่ได้นะคันกระเยอแน่เลยคันไปถึงไอ้นี่อ่ะคันไปถึงดั้งอ่ะ จุ๋มอยากจะเคลียร์ออกอยากจะเกาอยากจะ
เนาะ
แวบจุ๋มรู้ไหมมันทรมานมากอ่ะ
งั้น ก็ไม่ต้องกินค่ะมันมีปลาร้าหน่อยหนึ่งในนั้น
โอ้ย
โดนตอนไหนมานี่
ลดน้ำหนักสักประมาณในนี้เนาะ
อ่ะ
โห
ออกเถอะ ติดเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลย
ทรมานเหมือนกันอยู่นะ
อะไรไม่อันเนี้ยมันในนี่ลูกถ้าแม่จะบอกหนูนะหนู
เนี่ย
ไม่จ้า
ห่อต้องใช้กระดาษฟอยล์ห่อ
มันไม่มีเราก็ต้อง adapt สิ่งที่มีอยู่ในบ้านก่อน
แล้วระวังดีๆล้างให้สะอาดเข้าหูเข้าตานะ
เออเอาเถอะ
ค่ะลูกพูดให้มันดีๆลูกแม่เคยบอกว่าเวลาออกรายการเราต้องเสแสร้งบ้าง
จ้า เอาเถอะจ้าแม่คุณ
เรียกคุณแม่
จ้าเอาเลยจ้าแม่จ๋าคุณแม่
จ้าแม่ลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้
อืม ค่าคุณแม่
ค่ะนั่นนะลูกเก่งแม่น่ะโอ้โห ลูกเก่งเลยยิ้มไม่ได้เลยมันใครเอาได้เย็บจมูกอะ
มันตึงมาก
โอ้ย
หยุดดิ
แน่นปะ
ไม่มีคนเลยอ่ะ แต่จะไปช่องตัวเองแล้วลูกชายก็อยู่ช่องหนึ่งนะลูกสาวก็อยู่ช่องหนึ่งแม่ก็ต้องอยู่ช่องหนึ่งนะเราจะมีความสุขมากเลยในการกระจายความสุขการทำมาหากิน นะสอยเงินจากอากาศเอาทุกคนสอยเงินจากอากาศเอาไม่ยากเลยค่ะเพราะเงินมันลอยอยู่บนอากาศ
อันนี้มันดกแล้วไงคุณบุ๋ม ไม่หมดเลย
เขาพูดว่าอะไรมั่งอะจุ๋ม
เขาอ่ะอิวพิวเขาโห
อะไรนะ
เขาโหตอนคุณหญิงอะ
โอ้โหแล้วก็ฮิ้วแสดงว่าเขาเป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกันไงเข้าใจปะแห่นาคไง
อ่ะ
เห็นไหมจริงๆแล้วนะโอ้ย
900
ถ้าไม่มีงานทำก็จะไปนี่เลยแหละไปเขาเรียกอะไรนะไปแหล่ นะแล้วก็ไปรับจ้างเต้นรำวง หุ่นจะดีมากเลยนะ ทุกคน
ยังเปียกอยู่นี่
กินนี่ไม่กินดีหรือจะต้องรีบกลับบ้านแล้วจะได้ไม่ต้องมอง
ก็แล้วแต่
ไม่กินหรอก
เดี๋ยวจะคันนอนไม่ได้อีกคุณ
มันทรมานไม่ได้หรอก ไม่เอาอะ
เวลาคันแบบทรมานจริงๆเลยนะ
โอ้โห อยากจะแบบกระดาษเขาเรียกอะไรนะเอา cotton bud อะจิ้มจิ้ม
ขี้เกียจใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยดูดิทุกคน แต่ก็ไม่ได้เนี่ยดูดิ โอ้โห
แต่วันนี้นิดเดียว
ไม่ได้หรอก
หนูใส่ไม่เยอะ
คุณใส่นิดเดียวของเขาไม่กินเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห แค่เมื่อวานเนี้ย กินน้ำจิ้มแค่นั้นนะจุ๋ม กลับไปนะตึงตื่นมานะเหมือนจะแตกอะ
อ๋อ
ทำไม2 เดือนแล้วยังเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่เข้าใจอะ
มันน่าจะหายเลยเนาะ
มันใก ล้เส้นประสาทไง
น้องหญิงเขายังเป็นกันเขายังคันเหมือนกันป่ะคุณบุ๋ม
ไม่รู้อ่ะ
คันทุกคนอะ
ไอคิวก็ยังแบบ
เพราะว่าบุ๋มไม่เคยไงบุ๋มไม่เคยผ่าตัดหนักนะ
คิวก็ยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่
เพราะว่า
อุ้ย หลุด
แม่คิว
เอาใหม่
คือมาไกลไง
อันหน้านี่เอาใส่ใหม่
ฟังไหนคะ นี่ใช่ไหม
เก่งก็เคยเกาแล้วมีปัญหาจำได้ไหม
มีปัญหาแกะแล้วมีปัญหา ห้ามแกะเด็ดขาดแม่ ห้ามแคะห้ามแกะ
มา
เจ้าหญิงแสลงอยู่บวมตุยตุย
เห็นไหม
หญิง
อ่ะ
กินทุเรียนแม่ทุกอย่างจะดีขึ้นเองเขาบอก
เหรอ ไม่นะ แล้วที่ดูแลมาวันนี้เหลือศูนย์เลยนะ อดทนก่อน
ทุเรียนเป็นผลไม้ ไม่มีคอเลสด้วยถ้าเรากินในปริมาณที่ถูกต้อง
แต่
ตกลงมีหรือไม่มี
ไม่มี
แล้วมีอะไรไขมันเหรอ
ไม่มีน้ำตาลเบาหวาน
อ๋อ น่าจะ
เบาหวานแน่นอน
อ่า
น้ำตาลขึ้น
ฉันไม่ได้หลอกทุเรียนเป็นผลไม้ อะไรไม่จริง Durian and
ดูเหรียญไม่ใช่ทุเรียนดูเหรียญ
fruit
โอ้ยคิดถึงมีเธอ
คือทรมาน
อะไรนะ
จะเอาเล็บออกคือทรมานมากดูดิ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะไปขึ้น Life Factory ละ
โบเสื้อคุณบุ๋ม
พี่จุ๋มเก็บอันนี้ให้หน่อย
อะไรนะโบค่ะอะไรนะ
เสื้อค่ะ
เสื้ออะไรอ่ะ
เสื้อกล้าม ตัวมันอันนี้อยู่
พี่จุ๋มต้องเป็นมือให้หนูแล้วล่ะตอนเนี้ย
ไหนมาเอาอะไรคะบ้างคะ
มา
พี่จุ๋มเช็คไฟให้หน่อยดวงเดียว
โทรศัพท์
หนูได้เวลากินยา
พอไหม
ได้จ้ะ
ยัง 2 ทุ่ม
แม่หนูทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หัวจอใหญ่
อ๋อ อย่าลืม
ไฟ
ก็ลืมบ้างอะไรบ้าง
ลูก อย่าลืมเรื่องสำคัญ
อันนี้ไปไว้หลังบ้านเลย
อุ้ยคนดู 4,000
เขาจะได้มาทันเหตุการณ์
ของใครเนี่ย
มาไม่ต้องทันเหตุการณ์หรอก
แช่เย็นมาลูก
คุณพี่4,000 คน ตามมาตามมา
เดี๋ยวเอาตั้งไว้อยู่แถวนี้แหละมันไม่ได้ปักตะกร้าไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมพี่เก่งวางคนละ
พูดเยอะไม่ได้พูดเยอะไม่ได้ เอาเหรอ
พี่จุ๋มเติมไหมไม่เติมเนาะ
มุมอย่างงี้
ก็ไม่แน่นะ
ตามใจเธอไม่เคย
มันได้ยินเสียง เราขายของก็หาว่าเรา โฆษณาแบบ
โฆษณาก็ลง
พาณิชย์นะ เชิงพาณิชย์
กดอันนี้หน้าจอขึ้นข้างในหน่อย พี่จุ๋มต้องเปิดโทรศัพท์ให้เอ้ยเปิดไอ้นี่ด้วย
ไหน
กระเป๋า
ได้ค่ะ
เพราะว่าจะเอา
หนู
อันนี้เอาเก็บไปเลยหมด
หนู ถ้าจะอะไรเป็นร่างสองดีกว่าเพราะเดี๋ยวเรามีงาน ห้องหลัก
ยังมากก็ห้าเวิร์ด
ไม่ได้กลัวมันเราจะ กลัวแบบ
4,000 คง ตามมาตามมาเจ๊
ไม่เดี๋ยวให้ดูแวบๆอ๋อมันเห็นไม่ได้แหละเพราะมันเป็นพอมากค่ะ
อืม
อ๋อแมวได้มาเหลืออีก2ตัวเนาะ
ใช่ที่เราเช็คแล้วอันนั้นเอาไปแล้วอันนึง
ไหนคะกระเป๋า
สีดำชาแนล เอาลิปออกมา
ลิปสติก อ่ะอันนี้ใช่ไหม
ทำไมมันอะไรนะ
แป๊บนึงนะขอเช็คให้ เอาเลยเรียกนะพี่จุ๋ม
ได้จ้ะ
909 3ตัว
เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน
ต้องอีกแท่งหนึ่งด้วย
912 5ตัว1 2 3 4 5 6
ว่าไงลูก ที่เยี่ยวแม่